ในที่สุดก็ได้มาลงมือทำสักทีกับซีรีส์ Uncharted ซีรีส์นักล่าสมบัติของดีของชาว พี เอส ที่อุตส่าห์เอาไปลง พี ซี ทั้งทีก็ดันเอาไปลงไม่ครบทุกภาคซะงั้น แต่ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนเลยนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปนี้แบบคลิปเดียวทั้งซีรีส์แบบที่ตกลงกันไว้ เพราะว่าไอ้ข้อมูลที่ผมกู้มาจากแล็ปท็อปเนี่ยมันกู้ได้แค่ footage อะพวกสคริปต์กับโปรเจกต์ที่ตัดค้างเอาไว้มันกู้ออกมาได้ไม่สมบูรณ์ บวกกับตอนนี้ผมเอาคอมเครื่องเล็กที่ประกอบรวมร่างกันแบบยังไม่สมบูรณ์มาใช้งาน มันเลยทำให้การตัดงานโปรเจกต์ยาวๆใหญ่ๆเนี่ยมันยังไม่ไหว ดังนั้นผมขออนุญาตแบ่งซีรีส์นี้เป็น part ๆไปเลยแล้วกันนะครับ มี ห้า ภาคก็มี ห้า คลิป เดี๋ยวจะทำลงต่อแบบต่อเนื่องกันเลย ไม่น่าจะเกิน สอง สัปดาห์ เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ ขออภัยจริงๆที่เกิดปัญหา แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นเกม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหน ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็เกริ่นกันแบบยาวเหยียดบวกกับขายของกันไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่ารีวิวเกมเก่า Uncharted ภาคแรกหรือในชื่อ Uncharted Drake's Fortune มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นมาดูกันก่อนสำหรับเนื้อเรื่อง เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่า Uncharted เนี่ยเขาเข้มข้นในเรื่องเนื้อเรื่องอยู่แล้ว แถมนี่ยังเป็นเกมจาก Naughty Dog ที่ไม่ว่าจะทำเกมไหนเนื้อเรื่องมันก็ดีไปซะหมด คือเนื้อเรื่องในภาคแรกเนี่ยมันจะเล่าถึงเหตุการณ์การเดินทางของตัวเอกอย่าง Nathan Drake หรือว่าเนทและก็นักข่าวสาวผู้ออกทุนในการเดินทางอย่างเอเลนาฟิชเชอร์ที่เดินทางมายังที่น่านน้ำของประเทศปานามา โดยเป้าหมายของพวกเขาก็คือโลงศพของนักเดินเรือชาวอังกฤษในตำนาน ผู้ที่ได้ชื่อว่าสามารถเดินทางรอบโลกได้สำเร็จเป็นคนแรก แต่เมื่อนาธานได้ทำการเปิดโลงศพที่ค้นพบออก สิ่งที่เขาพบดันกลับมีแค่เพียงบันทึกการเดินทางที่ถูกเขียนเอาไว้เท่านั้น แถมในตอนนี้พวกเขายังดันถูกโจรสลัดเจ้าถิ่นเข้าโจมตีจนต้องหนีกันหัวซุกหัวซุน โชคดีที่ในครั้งนี้เนทและก็เอเลนารอดมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากวิกเตอร์ซูลิแวนหรือว่าซัลลี่ แม้ว่าการผจญภัยหาสมบัติในครั้งนี้มันจะไม่ได้เป็นไปแบบที่หวัง แต่บันทึกที่เนทเก็บมาได้มันก็บ่งบอกถึงเบาะแสบางอย่างที่จะพาพวกเขาเดินทางไปยังดินแดนลึกลับที่ไม่เคยมีใครค้นพบแล้วมีหรือที่นักล่าสมบัติตัวพ่ออย่างเนทจะปล่อยให้เรื่องพวกนี้มันพลาดไป นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เอาจริงๆเรื่องพล็อตแบบเนี้ยผมว่ามันธรรมดามากเกมไหนเขาก็ทำพวกเรื่องราวที่เหล่าตัวเอกนักผจญภัยอยากรู้อยากเห็นจนต้องเข้าไปพัวพันกับอำนาจลึกลับ มันก็เป็นอะไรที่เกมหรือว่าหนังล่าสมบัติก็มีพล็อตรูปแบบสไตล์นี้กันทั้งนั้น ดังนั้นเรื่องพล็อตเนี่ยตัดออกไปได้เลย มันแทบจะไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย แต่ไอ้ที่เกมเนี่ยมันทำได้เจ๋งและก็ล้ำหน้าเกมคู่แข่ง มันคือวิธีการเล่าที่จะทำให้ตัว gameplay และก็เนื้อเรื่องสนุกไปด้วยด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นตอนแรกเนื้อเรื่องมันจะโดนโจรสลัดบุก เราก็จะได้สู้กับโจรสลัดที่ไม่ได้เก่งอะไรมาก มันจะเป็นเหมือนการ warm up ให้เราได้คุ้นเคยกับระบบการยิงหรือว่าการต่อสู้ ต่อมาพอเราได้มาเจอจุดเริ่มต้นของเบาะแสที่จะพาเราไปสู่ตำนาน เราก็จะได้แก้ปริศนา สักพักมีนักล่าสมบัติคู่แข่งที่มีทุนหนาจ้างกองทัพทหาร เราก็ต้องสู้กับพวกมันในรูปแบบที่ดุเดือด ตอนท้ายไปเจอว่าตำนานที่กำลังตามหาเนี่ยมันเป็นเหมือนคำสาปเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือด จากเกมล่าสมบัติสุดระทึกจู่ๆก็กลายเป็นเกม horror ไปเฉยเลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เจอในภาคนี้มันก็คือความครบรสนั่นเองครับ สนุกระทึกน่าค้นหาลึกลับ คือมีครบตามสไตล์เกมแนวนี้เลย แถมไม่ยืดยาดและก็น่าเบื่อเกินไป น่าเสียดายที่ในภาคเนี่ยมันยังไม่ใช่ภาคที่จะทำให้เราอินกับตัวละครทั้งหลายได้ขนาดนั้น คือเปิดมาก็รู้เลยอะเนทคือพระเอก เอเลน่าคือนางเอก ซัลลี่คือเพื่อนพระเอก ที่ยังไงสามตัวละครเนี่ยก็ต้องมีบทเด่นแน่นอน คือรู้แค่นั้นพอ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะปูเรื่องราวให้ตัวละครพวกเนี้ยหนักๆจนทำให้คุณอิน ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นภาคไหนมาก่อนแล้วจู่ๆมาเล่นภาคนี้เป็นภาคแรก ก็ไม่แปลกที่คุณมาเล่นแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอินกับตัวละครพวกนี้ คือในเรื่องอ่ะมันสนุกใช่ครับ แต่มันจะเป็นความสนุกของการได้ผจญภัยฝ่าฟันอุปสรรคเหมือนกับหนังเกรด B มันยังไม่มีความ Impact ที่จะเกิดจากความสัมพันธ์ ฉากซึ้งๆ หรือว่าบทพูดที่น่าจดจำ ตอนเล่นมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าภาคเนี้ยสนุกดีนะ เพลินดี แต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นรู้สึกสนุกเข้มข้นเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนั้นก็ใจเย็นๆก่อน เพราะอย่าลืมว่านี่มันคือภาคแรก ผมไม่รู้ว่าเขาวางแผนสร้างภาคสองตอนทำภาคแรกเลยหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดคุณได้ลองภาคสองนะ ผมรับรองเลยว่าภาคเนี้ยมันจะเทียบไม่ติดอย่างแน่นอน แต่ยังไงซะ ภาคนี้ก็ยังคงเป็นภาคที่เล่าเรื่องมาได้สนุกระดับหนึ่ง คือหลักๆเลยอะผมว่ามันน่าติดตามดีแบบว่าเอ๊ะข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ แล้วผมก็ชอบตรงที่ว่ามันเป็นเกมที่สามารถจบได้ในตัวแบบสมบูรณ์เลยระดับหนึ่ง ในแบบที่ต่อให้ไม่มีภาคต่อมันก็ยังเล่นได้ แม้ว่ามันจะมีภาคต่อมาอีกหลายภาคก็เหอะ ดังนั้นหากใครที่อยากได้เกมล่าสมบัติที่มีเนื้อเรื่องสนุกน่าติดตาม และก็ย่อยง่ายสักเกมมาเล่น Uncharted Drake's Fortune ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่าไม่น่าจะผิดหวัง อ่ะพูดถึงเนื้อเรื่องกันไปแล้ว ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง gameplay กันบ้าง ผมสรุปให้ฟังสั้นๆเลยก็แล้วกันนะครับว่าเนี่ยมันคือเกมยิงกันเน้นการปีนป่ายที่มีระบบแก้ปริศนานิดหน่อยล้อเล่น แต่บางทีมันก็มีบางครั้งที่ทำให้ผมคิดแบบนั้นได้เหมือนกัน เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยสิ่งที่เราทำได้มันคือการยิงกัน เพิ่งยิงกันตรงเมื่อกี้เอง สักพักยิงกันต่ออีกแล้ว แล้วส่วนมากก็เป็นการยิงกันแบบที่ต้องยิงเคลียร์ให้หมดฉาก ไม่งั้นเกมมันก็จะไม่ได้ไปต่อ ส่วนการแก้ปริศนาเนี่ยผมจำได้ว่าเจอครั้งแรกที่เน็ตกับซัลลี่บุกไปถ้ำแล้วหลังจากนั้นปริศนาก็ไม่โผล่มาอีกเลยเกือบสองชั่วโมง จนผมเกือบลืมไปเลยว่าเกมเนี้ยมีปริศนาให้ตามแก้นะ ดังนั้นใครที่ชอบเกม shooting เนี่ยบอกเลยว่ารักสนุกแน่นอน แต่ถ้าเกิดใครจะมาหาเกมแก้ปริศนาแบบเข้มๆ อันเนี้ยผมว่าภาคเนี้ยมันยังไม่สุด แต่ว่าทีนี้ผมขอพูดเจาะจงในเรื่อง gameplay ที่เขามีให้เล่นสักหน่อย ซึ่งผมจะขอแบ่งเป็น สอง อย่าง นั่นคือ gameplay ในส่วนของแอคชั่นแล้วก็พวกการปีนป่ายแก้ปริศนาหรือว่าสำรวจ เอาเรื่องแรกก่อนการต่อสู้หรือแอคชั่นสำหรับเรื่องเนี้ยจริงๆมันรอบเลนได้ หรือว่าจะสู้ระยะประชิดแบบเตะต่อยก็ยังได้ แต่ผมบอกตามตรงเลยว่าหลายๆฉากมันไม่ค่อยมีความหมายที่จะให้คุณทำอย่างการย่องเข้าไปลอบเร้นเนี่ยมันยากอะ่ะคือไม่ใช่ว่าศัตรูมันเก่งหรือว่าตาดีแต่มันเป็นเพราะว่าเกมมันไม่ค่อยมีโอกาสให้เราทำอะไรแบบนั้นเพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะชอบเป็นแบบเข้าไปในพื้นที่ปุ๊บศัตรูก็จะกรูกันเข้ามาเลยไม่ก็เป็นเราเองที่จะโดนบุกซะเป็นส่วนใหญ่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้เกมลอบเร้น stealth แบบซีเรียสภาคเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำคือมันทำอะมันทำได้แต่มันไม่ค่อยมีโอกาสและก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ที่จะให้ทำเท่าไหร่ส่วนการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยก็เหมือนกันเลยคือมีแต่ก็เหมือนไม่มีเอาจริงๆผมได้ใช้แค่ตอนที่มันสอนแค่ต้นเกมอะแล้วผมก็ลืมไปเลยว่ามันทำได้เพราะว่าตัวเกมมันไม่ค่อยมีฉากที่ให้เราไม่มีอาวุธเพราะฉะนั้นเรื่อง combat ระยะประชิดเนี่ยมันก็เลยคล้ายๆการลอบเร้นคือมีทำได้แต่ว่าจะทำทำไมอะในเมื่ออาวุธครบมือสักขนาดนี้งั้นก็มาลองฟังกันหน่อยว่าการยิงกันที่มันเน้นเหลือเกินเนี่ยมันดีจริงไหมถ้าเกิดไม่ได้นับความสมจริงที่ดูปวกเปียกในเรื่องมุมกล้องเพราะว่าเป็นเกมเก่าผมก็กล้าพูดเลยว่านี่คือเกมยิงกันที่โคตรสนุกเพราะทุกอย่างที่เกมแอคชั่นมันควรจะมีผมว่ามันมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่เราสามารถสลับเปลี่ยนจากศัตรูได้ตลอดเวลาอย่างกับหนังจอห์นวิกซึ่งในจุดนี้ผมไม่รู้ว่าใครสังเกตหรือเปล่าว่าอาวุธที่เราเลือกอ่ะมันไปโผล่ใน cutscene แบบที่ไม่มีลักไก่แล้วก็ระบบสลับยิงข้ามหัวไหล่ซ้ายขวาที่สามารถสลับได้ตามความถนัดกระสุนและก็ระเบิดที่มีให้เก็บตลอดเกมแบบที่ไม่ขาดมือถ้าเกิดหมดก็ไปตบจากศัตรูระบบการ cover ที่โคตรดีพุ่งเข้าไปหลบก็ง่ายสามารถยิง blind shot ออกมาจากที่กำบังระบบเพื่อนร่วมทางในบางฉากที่ช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีตามสไตล์เกมของค่ายนี้เขาที่แม้ว่าจะยังไม่ได้เน้นในส่วนนี้แต่ก็ถือว่าล้ำแล้วตัวเกมก็ยังมาพร้อมกับระบบ Regenerate Healthing ที่ทำให้เกมลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดและผมก็ยังเพิ่งมารู้ว่าภาคเนี่ยสามารถยิงได้แบบไม่ต้องตั้งปืนเล็งที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แม่นยำแต่ก็ใช้ได้ดีในจังหวะที่กำลังนัวในวงของศัตรูคือถึงแม้ว่าภาคเนี่ยจะเป็นเกมเก่าที่ระบบยิงมันกลวงๆไปบ้างแต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าความครบเครื่องของเกม shooting มันมีครบจริงๆแล้วก็อีกอย่างผมมีความเชื่อมาตลอดเลยว่าเกม shooting อ่ะความสนุกของมันจะขึ้นอยู่กับว่าศัตรูมันเก่งแค่ไหนซึ่ง Uncharted ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเรื่องนี้เลยเพราะอย่างตอนแรกมันจะเป็นแค่โจรสลัดกากๆที่จะเป็นเหมือนการ warm up ให้เราคุ้นเคยกับระบบพวกมันไม่เก่งไม่อึดยิงไม่แม่นแล้วมันก็ตายง่ายจนเกมไม่ท้าทายแต่พอเล่นไปอีกสักพักเราจะได้เจอกับพวกทหารรับจ้างที่อาวุธมันแน่นขึ้นพวกตัวธรรมดาก็จะถือปืนพกไม่ก็ เอ เค แต่พอสักพักมาทางพี่บึกถือปืนลูกซองทหารถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ตัวใช้แมกนัมส่องยิงจากระยะไกลแถมไอตัวพวกเนี่ยโคตรฉลาดเลยฉลาดจนผมแอบตกใจเลยว่าเฮ้ยนี่เกม gen เพลย์ สามจริงเหรอ คือเรื่องโง่ๆแบบเรียงหน้าเข้ามาให้เรายิงมันแทบไม่มีเลย เพราะว่าการที่มันจะออกมาสดกันแบบตรงๆ คือมันจะต้องมั่นใจว่ากระสุนปืนเราหมด หรือว่าเราจนมุมแล้วเท่านั้น แล้วคุณดูทั้งการ cover การกระจายวงล้อมตีโอบเราจากหลายๆมุม ทั้งการปาระเบิดไล่เราจากที่กำบัง แล้วไหนจะเรื่องแอนิเมชันตกใจหากเรายิงกระสุนเฉี่ยวหน้าพวกมันจนมันเสียหลักล้ม คือมีตรงไหนบ้างล่ะครับที่มันไม่สุด ถ้าเกิดจะให้ผมอวยเลยนะ เกมเนี้ยเป็นรองแค่ Fear ภาคแรกจริงๆ ดังนั้นนี่จึงเป็นเกม shooting ที่เราไม่สามารถเล่นแบบลวกๆได้เลย เราต้องจริงจัง ต้องยิงแม่น รู้จักจังหวะเข้าออก ไม่งั้นบอกเลยครับว่าหัวร้อนแน่นอน เน็ตโดนเข้าไปไม่กี่นัดก็บินแล้ว แต่ศัตรูเนี่ยสาดไปเหอะ ถ้าเกิดไม่โดนหัวจังๆ ก็ยากมากที่มันจะล้มให้ และยังครับยังไม่จบ เพราะว่าในช่วงหลังเราจะได้เจอกับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่ทั้งอึดและก็เยอะ แถมหากคุณโดนมันโจมตีคือแค่สองทีก็แห้งทันทีดุเกิน คือก็จริงอยู่ที่มันไม่ได้ฉลาดเหมือนกับพวกทหาร แต่ในเรื่องความดุดัน ผมว่ามันก็แปลกใหม่ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าเกมเนี้ยเขาจะมี ดังนั้นเกมนี้จึงไม่ใช่เกมที่เล่นแบบง่ายๆชิวๆแม้ว่าคุณจะเล่นแค่ normal แล้วก็อีกอย่างผมว่าบอทในเกมเนี้ยมันโกงเหมือนมันใช้โปรอ่ะ คือเราแอบข้างหลังกำบังแท้ๆ แต่แหมเล็งตามเสมือน wallhack เลยนะ แถมการออกแบบฉากในเกมเนี้ยมันไม่ค่อยแฟร์กับผู้เล่น คือการออกแบบมันจะชอบมีแบบให้ศัตรูวิ่งมาได้หลายทิศทาง แต่ว่าเราจะไม่ค่อยมีทางหนีทีไล่ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครจะมองว่ามันยากมันก็ยาก แต่ถ้าเกิดจะมองว่าท้าทายมันก็ใช่ เอาเป็นว่าเรื่องการต่อสู้เนี่ยไม่ผิดหวังเลย แม้ว่ามันจะมีมากเกินพอดีไปหน่อยแบบยิงกันบ่อยเกิน บ่อยจนแค่เห็นฉากก็รู้แล้วว่าเขาทำมาเพื่อการยิงกันแน่ๆ แต่ยังไงซะก็ตามที่ผมบอกไปอะว่าถึงแม้ว่ามันจะซ้ำแต่มันก็ยังสนุก ยิ่งกับฉากเนี่ยที่มันเป็นสคริปต์ให้ขับรถยิงกัน ผมบอกเลยว่าล้ำมาก หายากนะ เกมที่มีฉากขับรถไล่ล่ากันแล้วมันจะสนุกได้ขนาดนี้ แต่ว่าไอฉากเจ็ตสกีนรกเนี่ยผมไม่นับได้ไหม ไม่รู้ว่าคนออกแบบเขาคิดอะไร ขับก็ยากเพราะว่าต้องขับทวนกระแสน้ำแถมต้องจอดยิงถังน้ำมันกับศัตรูตามทางเป็นระยะ พลาดนิดหนึ่งก็ถึงกับตุย ฉากเนี่ยน่าจะเป็นฉากเดียวเลยที่ผมว่าการยิงกันมันน่ารำคาญเกินไปหน่อยแต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องที่ไม่ใช่การยิงกันกันบ้าง คือถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะเป็นเกมเส้นตรง ไม่ใช่เกม Open World หรือว่าเกมที่ให้เน้นออกสำรวจ แต่ถ้าเกิดเราจะฟาร์มพวกสมบัติที่ซ่อนอยู่ในฉากให้ครบ มันก็เป็นความสนุกที่ถือว่าใช้ได้ ซึ่งเรื่องเนี้ยจะไม่ทำก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ challenge สำหรับคนที่อยากจะเก็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อีกสองเรื่องที่เหลืออย่างการปีนป่ายหรือว่าแก้ปริศนาเนี่ยผมว่าภาคเนี้ยเขายังไปไม่สุด อย่างการปีนป่ายผมบอกตรงๆเลยว่าหลายฉากมันน่าปวดหัว คือมันจะมีหลายฉากเลยที่แบบไม่แน่ใจว่าเราจะกระโดดไปได้ไหม บางทีไม่คิดว่าจะกระโดดได้ เอ้าไปได้เฉยเลย หรือบางทีระยะมันสั้นมาก มันควรจะไปถึงดิ แต่ว่าเกมไม่อนุญาต มันก็เลยกลายเป็นว่าเราตายโง่ๆเฉยเลย แล้วแบบ game design มันดูตลกอะ่ะ บางทีตกจากที่สูงมาก แต่ว่าเน็ตกลิ้งตัวลดแรงกระแทกได้แบบหล่อเท่ เพราะว่าตรงนั้นอะเราลงไปได้ แต่บางฉากไม่สูงเท่าไหร่เลย ทำไมพี่แกตายวะ แล้วกูจะรู้ไหมว่าตรงเนี้ยมันห้ามลง แล้วในเรื่องการออกแบบฉากปีนป่ายตามพวกก้อนหินหรือราวอะไรสักอย่าง ผมว่าเขาก็แอบทำซ้ำเยอะ พวกมุกที่แบบปีนไปสักพักแล้วสิ่งที่เราปีนมันจะค่อยๆพัง มันก็ใช้บ่อยจนเราไม่ตื่นเต้น ส่วนในเรื่องการแก้ปริศนาเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยสร้างสรรค์ ส่วนมากมันจะเป็นให้เราสังเกตข้อมูลจากในสมุดบันทึกแล้วก็ทำตาม ซึ่งต่อให้คุณไม่เก่งภาษาหรือว่าแก้ปริศนาไม่เป็น คุณก็ยังเล่นไหว คือเอาจริงๆอ่ะมันน่าเสียดายนะที่ปริศนาในภาคเนี้ยมันน้อยไปหน่อย ถ้าเกิดผมนับไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีแค่สี่ปริศนาเองมั้ง แถมเป็นปริศนาที่ตอนแก้ได้ก็ไม่รู้สึกว่ามันสร้างสรรค์เท่าไหร่ คือถ้าเกิดไปเทียบกับเกมคู่แข่งอย่างเกมสาวน้อยนมถล่มถ้ำที่ออกมาที่หลังเนี่ย ผมว่าเกมนั้นน่ะเรื่องปริศนาและก็คอนเทนต์มันเหนือกว่าเยอะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เกมมันออกมาก่อนตั้ง ห้าถึงหก ปี จะไปเทียบกันได้ยังไง เพราะยังไงถึงแม้ว่า Uncharted ในภาคนี้มันจะกลวงๆไปบ้าง แต่ก็อย่าลืมว่ามันคือเกมเก่าจากปี สองพันเจ็ด เกมจากปีนั้นแต่ว่ามีระบบยิงกันที่สนุกแล้วก็มี เอ ไอ ที่เทพขนาดนี้ผมว่ามันก็ล้ำแล้ว แถมนี่มันคือภาคแรกครับ มันคือจุดเริ่มต้นที่จะเป็นต้นแบบที่ทำให้ภาคต่อๆไปกลายเป็นเกมที่เทพและโคตรสนุก แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่าภาคเนี่ยมันแย่ มันไม่ใช่เกมเทพที่แบบเล่นแล้วจะต้องจดจำก็จริง แต่มันก็เป็นเกมที่เล่นแบบเพลินๆได้ยันจบเกมโดยที่เกมไม่ได้ยาวมากสักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็น่าจะเล่นได้จบทุกคน น่าเสียดายที่ภาคเนี่ยมันไม่ได้ไปลง พี ซี คือบอกตามตรงว่าเรื่องเนี้ยงงมาก เอาภาค สี่ กับภาค Lost Legacy มาลง แล้วทำไมไม่เอา หนึ่ง สอง สาม ตามไปลงด้วยไง งงเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นภาคนี้รวมไปถึงภาค สอง สาม คุณจะมี สอง ทางเลือก ทางแรกคือเล่นบน เพลย์ สาม ซึ่งผมไม่แนะนำเพราะว่าภาพไม่สวยแถมเกมวิ่งแค่ สามสิบ เฟรม ถ้าเกิดอยากได้ภาพสวยๆ คมๆ วิ่ง หกสิบ เฟรม ก็มา เพลย์ สี่ ไม่ก็ เพลย์ ห้า เลยครับ มันคือตัวเดียวกันที่สามารถเล่นได้ทั้ง สอง เครื่องแบบมัดรวม สาม ภาค ดังนั้นถ้าเกิดใครที่อยากเล่นจริงๆ เพลย์ สี่ ก็โอเคแล้ว เพราะว่าผมเล่นเกมเนี้ยมา สอง รอบ ผมก็ยังไม่เจอบั๊กหรือว่าอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิด แต่ถ้าเกิดคุณมี เพลย์ ห้า ก็จะแจ่มเลย เพราะว่าคุณจะสามารถเล่นได้แบบ หกสิบ เฟรมยาวๆไปยังภาคล่าสุด สรุปแล้วก็คือเป็นอีกเกมที่ผมแนะนำว่าให้ลองเล่น อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมมันอาจจะยังไม่สุดแต่ยังไงมันก็สนุกเพลิดเพลิน คือที่ผมแนะนำอ่ะเพราะว่าในภาคต่อๆไปมันเทพเหลือเกิน แล้วถ้าเกิดจะไปเล่นเกมเทพขนาดนั้น โดยที่ไม่เคยลองเล่นภาคก่อนหน้ามาก่อน ผมว่ามันก็น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นไปลองกันดูครับ ยังไงมันก็มัดรวมสามภาคมาให้อยู่แล้ว ซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าจะผิดหวังกันนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดว่าระบบมันเก่าอะนะ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Uncharted Drake's Fortune กันมาก่อนล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับภาคนี้ อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเค สำหรับ Uncharted ภาคแรกที่ผมเอามาฝากก็ขอจบไว้ตรงนี้กันละกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวิดีโอตัวนี้รอนานกันไหมกว่าจะได้ดู ก็ตามที่ผมบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะขอทำแยกทีละภาคเพราะว่าฮาร์ดแวร์ผมยังไม่พร้อม ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวว่าผมจะใช้เวลาทำนานแล้วก็หายไปเลย เพราะจริงๆทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้ว เหลือแค่เอามาเรียบเรียงใหม่ ภาคใหม่แล้วก็ตัดก็เรียบร้อยครับ ยังไงรีวิวเกมเก่า Uncharted ทู คุณได้รับชมต่อเร็วๆนี้แน่นอน ติดตามชมไว้นะครับ เร็วๆนี้เนี่ยแหละแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ